จำนวนมาก และมีครูฝ่ายปกครองที่โหดมาก
สวัสดีค่ะ ยังไงอะอยู่โรงเรียนนี้เป็นแบบว่ามาแบบว่ายี่สิบห้าปีแล้วเด็กมันไม่มีมารยาทเลยอืม รำคาญค่ะ
และก็มีคุณครูอีกคนหนึ่งใจดีเรียบร้อย พูดน้อยรักเด็ก นักเรียนเดินเข้าโรงเรียนโดยมีครูสองคนยืนรับนักเรียน นักเรียนกลุ่มนี้เป็นเด็กแก่นๆไม่เรียบร้อยกำลังเดินเข้าโรงเรียนอย่างรีบร้อน
หยุด กระโปรงมาใส่กับฉันทำไมฉันบอกแล้วโปรงยาวโปรงยาวไม่เข้าใจไรนะ ไม่ใช่เธอเนี่ยโอ้ผิดระเบียบผ่านมาผ่าน ทำได้ฟังไม่ได้หรอกพ่อไม่สอนมาเรียนนะไม่ได้สอนไม่มาทำอะไรทอด ถ้าทำผิดแบบนี้นะยิ่งฟ้าคะแนนตัดออกห้องของเราแน่ เจอตรงนี้เจอตรงนี้จะไปไหน ดีๆนะ ปริญญาน่ะ เป็นไหม ฮะ หน้าอย่าแต่งอย่าแต่งหน้านะอย่าฉันเห็นนะอย่าฉันเห็นคนนะ
และคุณครูก็ทำโทษนักเรียนที่แต่งกายไม่เรียบร้อย โดยการให้ยืนอยู่หน้าประตูโรงเรียนเพื่อดูเพื่อนๆที่แต่งกายเรียบร้อยเป็นแบบอย่าง และก็มีนักเรียนอีกกลุ่มเดินเข้าโรงเรียน
อุ้ยดีมาก
นักเรียนกลุ่มนี้เป็นเด็กดีเรียบร้อยว่านอนสอนง่ายและเป็นที่รักของคุณครู
น้องหยุด ดูพ่อเป็นแบบอย่างบ้างนะดูพี่ทำไมพ่อใส่โปรงยาวได้ทำไมเธอใส่โปรงยาวไม่ได้นี่ปัญหาเล็กหนา โบอะเปลี่ยนมาด้วย ดูโบแบบเพื่อนคนนี้ดูโบแบบเพื่อนเขา อ๋อไม่ได้ลูกสวัสดีจ้า
เหตุการณ์ตอนเช้าจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กๆได้ทะเลาะกัน เพราะนักเรียนกลุ่มที่ก้าวร้าวไม่พอใจที่โดนครูว่ากล่าวตักเตือน กริ๊ง เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นักเรียนต่างแยกย้ายเข้าห้องเรียน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเรียนภาษาอังกฤษนะ คริสต์มาสพูดตามคือนะ M E R R E Mary อย่าดังนะจ๊ะเด็ก อีกครั้งนะคะ M E R I E Mary โอ้ดีมาก เดี๋ยวคุณไปเข้าห้องน้ำก่อนนะทำการบ้านเรียบร้อยนะอย่าดื้ออย่าซนนะ
และคุณครูก็ได้ขออนุญาตไปธุระข้างนอก เด็กๆจึงหาเรื่องกัน
นี่ ที่พวกเราโดนครูด่าก็เพราะพวกมันมันมันนั่นแหละ
พวกเราตบมือให้เด็กเรียบร้อยเขาหน่อยสิ
พวกเธอจะมาว่าเราก็ไม่ถูกนะ ก็พวกเธอทำตัวของเธอเองนี่
มันจะมากเลยนะอีเก้า จบเลยจบเลย
เพื่อนๆช่วยกันห้ามแล้วก็ไม่มีใครฟังจนคุณครูต้องเข้ามาจัดการ
ตบมือตบ หยุด ทำอะไรกันอ่ะ มีพยานไหม ตอบเพื่อนกันไหม ตอบกันไหมตอบเพื่อนกันไหม หาเรื่องอะไร ใครเป็นพยานได้บ้างอ่ะ วันนั้นพวกเธอถูกโทษนักเรียนนะ เธอมา ใครผิด เขาชี้ว่าเธอผิดอ่ะเธอผิดนะ ขอโทษเพื่อนจ้ะขอโทษ ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
ขอโทษดีๆนะแม่
ก้าวเราขอโทษนะก้าว
ขอได้ไม่ได้เลย ขอโทษเก้าแล้วขอโทษสิจ๊ะ
ขอโทษนะคะ
แยกค่ะได้คุณบาพรทำเป็นห้องปกครอง หลายเรื่องเลยนะเธออะ รองอะเปลี่ยนโรงเรียน หน่อยนะเธอรู้ไหมที่ฉันสอนฉันรักฉันไม่รักที่สอนฉันนะ เห็นไหมอะ สอนดีๆเดี๋ยวนี้ป้า เหนื่อยนะ ฉันเหนื่อยกับเธอจริงๆกับพาความไม่รู้จะทำไงดีอ่ะ เครียด คราวหลังตัวดีๆไม่ อยากถูกออกจากโรงเรียนนี้ทำตัวดีๆหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ไปกินข้าวได้ รักเปล่าเนี่ย
จากละครจากละครสั้นนี้ให้ข้อคิดว่าเราเป็นนักเรียนเราควรแต่งกายให้เรียบร้อยและปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนและหากเราทำผิดควรพิจารณาดูตัวเองก่อนไม่ควรโทษคนอื่น
และเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่นี้ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้คณะครูบุคลากรในโรงเรียน เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักเรียนทุกคน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ